เดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแต่ว่า ป้าที่เป็นเจ้าของที่พักนะคะ จะพาอ้อมไป นี่ตรงนี้ที่เห็นเนี่ย ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานซองกะเรียนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าขับรถไปฝั่งมอญก็คือจะต้องผ่านสะพานตรงนี้มาก่อน โอเคค่ะ หลังจากที่ไปเดินเล่นสะพานมอญมานะคะ ก็เริ่มสายๆแล้วเนาะ ก็อากาศก็จะแบบไม่ได้เย็นเท่าไหร่แล้ว ก็เลยกลับมาที่ห้องแล้วก็พวกพี่ๆที่มาจอยทริปกันตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็ กลับบ้านกันแล้ว เหลืออ้อมคนเดียวตอนนี้ก็คือ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการเที่ยวคนเดียวแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าห้องอาจจะรกนิดนึงนะ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่พักของที่อ้อมจองไว้นะคะ ซึ่งเป็นชั้น สาม ของ Cat and Oil Home นะคะ คืนนึงเนี่ยจะอยู่ที่ราคาคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนชั้นสองเนี่ย ชั้นสองจะไม่ค่อยมีวิวใช่ไหม ก็จะอยู่ที่คืนละ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย ไม่แน่ใจ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย ราคาก็จะปรับขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เดี๋ยวลองติดต่อกับที่พักกันได้ คุณป้าคุณลุงใจดีน่ารักมาก เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ตรงนี้ ติดต่อได้เลยนะ เพราะว่าอ้อมดูใน Agoda แล้วก็คือ จองไม่ได้เนาะ ต้องจองโดยตรงเท่านั้น ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอไปงีบก่อนสักพักละกัน เพราะว่าเมื่อเช้าตื่นเช้ามากค่ะ ไปใส่บาตร โอเค เดี๋ยวเจอกัน ขอไปนอนก่อน
A few moments later.
โอเคค่ะ ตอนแดดร่มๆไม่ออกนะจ๊ะ พอแดดร้อนแล้วแบบว่าออกมาเลยจ้า ก็เมื่อกี้ไม่ได้นอน <laughs> เล่นโทรศัพท์เพลินแล้วแบบเออหิวอ่ะ ไปหาอะไรกินกันดีกว่า มีอะไรน่ากินบ้างไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยวอ้อมไปลองเดินดูตรงสะพานฝั่งมอญแล้วกันว่ามีร้านไหนยังเปิดอยู่ ไปกันค่ะ หน้ามาที่ได้มา หายวับไปกับตา เหงื่อแตกก็ไปแล้วอะใครมีวิธีแบบว่าไปเที่ยวแล้วแบบหน้าม้าจะไม่แตกบ้างไหมนะ ตอนนี้อ้อมอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่ตรงแถวสะพานไม้ซอยหนึ่งเออช่วงนี้ช่วงนี้บอกว่าเป็นช่วงของกฐินนะทำให้แบบว่าหลายๆร้านปิด แล้วก็วันนี้เป็นวันธรรมดาด้วย หาร้านยากนิดนึง เดี๋ยวเราจะเดินไปวัดกับเจดีย์กัน ซึ่งก็ไม่ใกล้นะจ๊ะ จากตรงสะพานมอญขึ้นไปเนี่ยประมาณ สองกิโลเมตร อันนี้ก็เดินมายังไม่ครึ่งทาง โอเค เดี๋ยวขอดูแผนที่แป๊บหนึ่ง เดินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ สองกิโลก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ไปค่ะ ไม่ได้สงสารขาตัวเองเลยจ้าไม่ไหวแล้ว ขี้เกียจเดินก็เลยนั่งวินมอเตอร์ไซค์ละกันค่ะไปเมื่อกี้เดินมาแถวตลาด ตลาดวัดวังค่ะ ก็เจอวินมอเตอร์ไซค์พอดีก็เลย ให้เขาไปส่ง ยี่สิบบาทค่ะ ถึงแล้วนะคะในเวลาแป๊บเดียว ยี่สิบบาทค่ะ เพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะเดินแล้วก็เจอพอดีก็โชคดีไปเนาะ ตอนนี้อ้อมก็ถึงแล้วค่ะวัดวังวิเวการามนะคะ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่นะคะ เพราะว่าวัดเดิมเนี่ยที่เคยมีเนี่ยตอนนี้จมน้ำไปแล้วก็คือวัดที่อ้อมพาไปล่องเรือเมื่อกี้เนาะ ตรงนี้สร้างใหม่ขึ้นมาก็คือขึ้นมาจากข้างบนอีกหน่อยหนึ่งสองกิโลเมตร อย่างที่อ้อมบอกไป เดี๋ยวเราไปสักการะข้างในกันดีกว่า ซึ่งบริเวณที่อ้อมได้ไปสักการะเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นอุโบสถวัดวังวิเวการามนะคะ เป็นที่ที่ไปสักการะสังขารของหลวงพ่ออุตมะค่ะ ซึ่งวัดวิเวการามนะคะ เป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมศิลปะ และก็ความเชื่อของชุมชนคนมอญหลายๆชุมชนมารวมกันที่วัดแห่งนี้นะคะ การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์มอญล้วนๆเลย ซึ่งเรามีที่สักการะหลายที่นะตรงนู้นเป็นอุโบสถใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวจะมีปราสาทเก้ายอดอยู่ด้านตรงหน้าอ้อมนี้นั่นเอง อ้อมเข้ามาข้างในปราสาทเก้ายอดแล้วนะคะ แล้วก็พบว่าเอ่อประเพณีของมอญนะคะ เขาก็จะไม่ให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าไปภายในปราสาท เราสามารถดูได้แค่ภายนอกอย่างเดียวเนาะ เราไม่สามารถเดินเข้าไปข้างในหรือว่า ดูข้างในได้เลยนอกจากผู้ชายเท่านั้นนะคะ โอเคปะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อว่าภายในวัดเนี้ยมีอะไรอีกบ้าง เมื่อกี้ก็จะมีปราสาทพระหินอ่อนอีกที่หนึ่งเนาะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแบบว่า พระอยู่หลายรูปมากเลยจ้า ก็เลยไม่กล้าเข้า <laughs> เป็นอะไรกับพระ <laughs> คือแบบอยู่หลายรูปจริงๆ คือจนแบบเออไม่กล้าเข้าไม่เข้าก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าใครมีโอกาสก็ลองแวะเข้าไปสักการะพระหินอ่อนกันได้เนาะ เดี๋ยวตอนนี้อ้อมจะกำลังเดินไปที่เจดีย์พุทธคยาค่ะ ก็จากวัดวังวิเวการามนะคะ เดินตรงไปสุดฝั่งนู้นเลย ก็คืออยู่คนละฝั่งกันปะ ไปค่ะ ซึ่งที่เพื่อนๆได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเจดีย์พุทธคยาค่ะ ที่อ้อมเดินมาเนาะ ซึ่งเจดีย์พุทธคยานะคะ เป็นองค์จำลองจากประเทศอินเดีย แล้วก็ด้านบนนะคะ บนสุดเลย บนสุดไปสุดไปให้สุดจ้า อ่า บนสุดตรงนู้น มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านบนชั้นบนสุดนะคะ ซึ่งหลวงพ่ออุตมะเนี่ยอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาค่ะ แต่ละช่องลมนะคะ ช่องที่มีอันนี้ แล้วก็ต่างๆนานาก็จะมีพระพุทธรูป หลายองค์มากๆอยู่แต่ละจุดเลย จำไม่ได้ว่ากี่รูป ใครรู้ก็คอมเมนต์มานิดนึงนะว่ามีทั้งหมดกี่รูปกันแน่ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมีประดับสิงห์อยู่สองคู่ เป็นสิงห์ในแบบของมอญค่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เรากลับที่พักกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่พักผ่อนอยู่ในห้องได้สัก พักใหญ่ๆก็เริ่มเย็นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นที่สะพานกันดีกว่า แล้วก็ป้าเขาบอกว่าฝั่งนู้นน่ะมีอาหารเย็นอยู่ เดี๋ยวลองไปหาอะไรกินฝั่งนู้นละกันตอนเย็น ไป ตอนนี้ก็คือเริ่มหิวแล้ว แล้วอ้อมก็มาหากินข้าวที่ฝั่งไทยเนาะ ก็มีร้านตามสั่งอยู่ทางขวามือก็เข้าเลยจ้า เหลืออยู่ร้านเดียว เพราะว่าอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าเมนูที่ เป็นร้านอาหารน่ะ ก็คงไม่เหมาะกับการที่นั่งกินคนเดียวหรอกเนาะ เพราะว่าสั่งแบบว่าเป็นกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย เออ เราเป็นสั่งอาหารจานเดียวละกัน อ้อมสั่งมาเป็นหมูกรอบกับพริกแกงละกันเนาะ ก็ น่าจะประมาณห้าสิบบาท อืม ประมาณนี้ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อ้อมก็ กลับมาที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟ้ามืดพอดีก็เลยเออคงถ่ายอะไรไม่ได้แล้วแหละเนาะ วันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องเตรียมตัวเคลียร์งานเก็บกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าป้าที่เป็นเจ้าของที่พักนะคะ จะพาอ้อมไปทอดกฐินกัน ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นเทศกาลกฐิน ได้โอกาสจวบเหมาะพอดีเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปทอดกฐินที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในเขาเรียกว่าเมืองเมืองบาดาลอะเออ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยบอกกันดีกว่า เจอกันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน เจอกันค่ะ Morning ค่ะทุกคน เนื่องจากวันนี้ออมตื่นสายแล้วก็ฝนตกด้วย วันนี้เลยน่าจะไม่ได้ไปแบบ กินโรตีโอ่งแล้ว เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ที่ที่พักนะคะ ชวนอ้อมไปทอดกฐินที่วัดนะคะ ก็ น่าจะใกล้ได้เวลาแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยว เราไปกินข้าวเช้ากันก่อนดีกว่า เห็นว่าวันนี้ป้าเขาจะทำขนมจีนมอญให้กิน ไปกินกัน นี่ วันนี้ได้กินขนมจีนแล้ว นี่เป็นน้ำยามอญนะคะ ว้าว ไปลุย ก็ได้มาแล้วนะคะ คือ เรื่องของเรื่องคือเมื่อวานอะถามป้าว่า มีที่ไหนให้กินแบบขนมจีนมอญบ้าง ป้าก็บอกว่า ป้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเปลี่ยนจากข้าวต้มมาเป็นขนมจีนให้ ก็ลุยเลย ซึ่งขนมจีนมอญนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า มีก็คือจะเป็นแผ่นถั่ว อันนี้ แผ่นถั่ว แล้วก็อันนี้คือหยวกกล้วย นี่ อ่า ลองชิมกันดีกว่า ปกติคนมอญเขาจะกินขนมจีนเป็นอาหารเช้านะ ก็เลยต้องลองดูสักหน่อย อืม บอกรสชาติไม่ถูกฮะ ปกติอ้อมไม่กินหยวกกล้วยเลยนะ ไม่ชอบ ไม่ไม่ชอบ ไม่กล้ากิน แต่อันเนี้ยมาลองก็แบบ โอเคอะ ว่ารสชาติใช้ได้ พอกัดเข้าไปอะคือน้ำมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าพอกัดหยวกกล้วยแล้วอะ มันจะมีความมีเครื่องเครื่องเคียงเบาๆอะ อันนี้บอกรสชาติไม่ถูกจริงๆอะ มีความนัวๆ ต้องลองมาชิมอะ รสชาติแบบเออใช้ได้ ไปค่ะ พร้อมแล้ว ก็เดี๋ยววัดที่เราจะไปนะ เราต้องนั่งเรือไปนะ เดี๋ยว เจอกันที่ที่วัดเลยละกัน ตอนนี้อ้อมก็ถึงที่หมู่บ้านเก่านะคะ ซึ่ง ก็คือจริงๆเป็นกลุ่มหมู่บ้านเก่าแก่แหละ แต่ว่าตรงบริเวณตรงนี้คืออยู่สูงกว่าระดับน้ำที่เขาปล่อยมาเนาะ ก็เลยยังมี ชุมชนอาศัยอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยมาทอดกฐินกันที่นี่กัน ซึ่ง อยู่ด้านหลังเห็นไหม วัดใต้น้ำคือตรงนู้นใช่ไหม ก็ฝั่งตรงข้ามพอดี ไปกัน คนเยอะมาก โอเค ตอนนี้อ้อมมารอ รถที่จะกลับกาญจนบุรีแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ท่ารถที่มาส่งอ้อมตอนขามานั่นเอง ซึ่ง ป้าใจดีขับรถมาส่งให้ <laughs> สรุปก่อนที่ที่งานงานบุญกฐินนะ ก็คือ จริงๆลักษณะก็จะคล้ายๆคล้ายๆบ้านเราเนี่ยแหละ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกไม่คุ้นเคยเลยก็คือ ตอนที่จะกรวดกรวดน้ำอ่ะ เขาจะเอาแก้วมาแก้วใส่น้ำใช่ไหม แล้วก็จะวางพวกส้มขนมหวานอะไรไว้ข้างๆอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเอาเหรียญน่าจะขอพรนะ แล้วก็แบบแตะที่หน้าผากแล้วค่อยหย่อนใส่แก้วอะไรเงี้ย ป้าเขาบอกว่าเป็นการ เตรียมกรวดน้ำ เออ แต่ว่ากรวดน้ำจริงๆ อ้อมไม่รู้เป็นยังไงนะ ไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูด้วย เออ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี อ้อมก็ขอสรุปค่าใช้จ่ายของทริปนี้นะคะ ทั้งหมด สามวันสองคืนที่ Sangkhlaburi เนาะ ค่าเดินทางไปกลับเนี่ย ของรถตู้แล้วก็รถเมล์ที่อ้อมใช้ก็อยู่ที่ หกร้อย บาท ค่าที่พักคืนแรก ห้องละพันห้าบวกเตียงเสริมอีกหนึ่งเตียง แล้วก็นอนกันห้าคนใช่ไหมหารกันก็จะตกที่คนละเจ็ดร้อยส่วนคืนที่สองอ้อมจ่ายคนเดียวเลยพันห้าร้อยก็จะเป็นทั้งหมด สองพันสองร้อย ค่านั่งเรือเที่ยววัดใต้น้ำถ้าเหมาลำเนี่ยห้าร้อยเนาะนั่งได้ไม่เกินห้าคนอ้อมนั่งกันไปห้าคนพอดีก็ตกคนละหนึ่งร้อยบาท ค่าทำบุญตักบาตรก็เก้าสิบเก้าบาท ค่าเช่าชุดค่ะไม่ใช่ค่าเช่าชุดป้าบอกเป็นค่าซักรีดค่ะห้าสิบบาท แล้วก็มีค่าวินมอเตอร์ไซค์ที่นั่งจากตลาดกลับไปที่สะพานมอญกับค่าวินจากที่ที่พักเนาะไป วัดวังวัดวัดใหม่เออวัดวังวิเวการาม เป็นทั้งหมดสองเที่ยวก็สี่สิบบาท แล้วก็มีค่าอาหารก็อยู่ประมาณ หกร้อย บาท ซึ่งทริปนี้ทั้งหมดก็ตกอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย บาท ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าทริปนี้สนุกก็ลองตามรอยกันมาได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะคะ วันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย